สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยแบ่งปันนะคะ เรื่องราวของเด็กเล็กๆคนนั้นค่ะ พอพูดถึงเด็กเนี่ย คิดว่าหลายคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะรู้นะคะว่าเด็กแรกคลอดเนี่ยมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่ แต่บางคนก็อาจจะไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ เด็กเบบีแรกคลอดนะคะน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมค่ะ หรือบางคนเนี่ยน้ำหนักตัวน้อยหน่อยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า กิโลกรัมก็ได้ สองจุดห้า ถึง สาม กิโลกรัมโอเคนะคะ แต่ถ้าน้อยกว่า สองจุดห้า นี่ถือว่าน้ำหนักตัวน้อยค่ะ หรือถ้าเกิน สี่ กิโลกรัมไปเนี่ยก็อาจจะน้ำหนักตัวมากไปนิดหนึ่งใช่ไหมคะ สามสี่ กิโลกำลังดี แต่ก็ดูเล็กมากๆใช่ไหมคะ เด็กที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆทำอะไรได้บ้างคะ กิน แล้วก็นอน แล้วก็ฉี่ แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็กิน แล้วก็นอน ก็ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะ พวกเขาต้องการการดูแลจากพ่อแม่ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นคุณตาคุณยายหรือว่าพี่เลี้ยงนะคะ เพื่อที่เด็กเล็กๆคนหนึ่งจะเติบโตขึ้น แข็งแรงขึ้น ได้วิ่งเล่น ได้ไปโรงเรียน เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ทำสิ่งดีๆมากมายใช่ไหมคะ วันนี้อยากจะพาไปทำความรู้จักกับเด็กเล็กๆสามคนค่ะ ถ้าเอาเด็กเล็กๆสามคนมายืนอยู่ตรงหน้าเรา หรือถ้าเป็นเบบีเลย มานอนอยู่ตรงหน้าเรา แต่ละคนมีความเหมือนและมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ที่ว่าเหมือนก็คือ มีตาสองตา มีหูสองหู มีจมูกหนึ่ง มีแขนสองข้าง มีขาสองข้าง นี่คือที่เหมือนกัน แต่ในรายละเอียดต่างๆ เด็กแต่ละคนจะแตกต่างกันค่ะ เขามีสีผมที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะผมหยิก บางคนอาจจะผมตรง ถ้าเป็นเอเชียส่วนมากก็จะตาสีดำหรือว่าสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นทางตะวันตกหรือว่ายุโรปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีสีตาที่แตกต่าง เป็นสีฟ้า เป็นสีน้ำทะเล หรือสีน้ำข้าวอ่ะที่บางคนเรียกกันแบบนั้นใช่ไหมคะ เด็กเล็กๆสามคนมีทั้งความเหมือนที่เหมือนกันแล้วก็มีความแตกต่างกันด้วย แม้แต่ฝาแฝดบนโลกใบนี้ค่ะ เขาอาจจะเหมือนกันมาก แต่พวกเขาก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ดี พวกเราแต่ละคนได้รับการทรงสร้างจากพระเจ้าที่มีมีความจำเพาะเจาะจงค่ะ ประเทศไทยมีประชากรอยู่เท่าไหร่คะ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนนะ เอาแต่ตัวเลขกลมๆใช่ไหมคะ คนไทยยังหน้าตาแตกต่างกันเลย ทั่วทั้งโลกมีเท่าไหร่คะ เจ็ดพัน ล้านคน แต่ละคนก็แตกต่างกัน นั่นหมายความว่าเราแต่ละคนค่ะ ได้รับการทรงสร้างมาอย่างพิเศษ มีเฉพาะเราเท่านั้น หรือมีแต่เราเพียงหนึ่งคนเท่านั้นบนโลกใบนี้ค่ะ เด็กชายคนแรกที่อยากจะพาไปทำความรู้จักนะคะ เป็นเด็กชายที่พ่อแม่เป็นทาส และนายของพวกเขาก็หวาดระแวงค่ะ ว่าพวกทาสจะแข็งแรงเกินไป เดี๋ยวจะมายึดครองประเทศ ก็เลยสั่งกำจัดเด็กผู้ชายทุกคนที่เกิดมา ด้วยการโยนลงในแม่น้ำ ฟังดูโหดร้ายมากเลยใช่ไหมคะ เสียงร้องไห้ของพ่อแม่ดังระงมไปทั่วเมือง เพราะเมื่อเป็นทาส นายจะทำอะไรกับพวกทาสก็ได้ จะทุบตี จะทำร้าย หรือจะขายก็ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะ ปัจจุบันเรามีกฎหมายคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ไม่มีการค้าทาสกันอีกต่อไปค่ะ พ่อแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาชีวิตของลูกชายของพวกเขาไว้ พวกเขาฝ่าฝืนคำสั่งของนายทาส เด็กน้อยถูกแอบเลี้ยงดูอยู่จนอายุประมาณสามเดือน หลังจากนั้นพวกเขาตัดสินใจที่จะนำเด็กใส่ตะกร้าลอยน้ำไป เพื่อที่จะมีคนมาพบและช่วยเหลือค่ะ และพระเจ้าก็ทรงนำให้มีคนที่มีอำนาจนะคะ มารับไปดูแล และเด็กชายคนนั้นก็กลายเป็นเจ้าชายแห่งอียิปต์ ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้ชายคนนั้นชื่อโมเสส จริงๆแล้วโมเสสเป็นคนยิวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นหลายร้อยปี คนยิวประมาณ เจ็ดสิบห้า คนอพยพหนีภัยแล้งจากคานาอันเข้าไปอียิปต์ เพราะว่าการกันดารอาหารที่รุนแรงเนื่องจากภัยแล้งค่ะ ภัยแล้งไม่ได้เกิดขึ้นแค่ไม่กี่เดือนนะคะ แต่เกิดขึ้นนานถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียว ในประเทศไทยเรามีฝนตกอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ บางวันเนี่ยก็ตกทั้งวันเลย และบางครั้งก็ตกอยู่ สองสาม วันติดๆกันด้วย แต่ในประเทศแถบนั้นนะคะ แผ่นดินดั้งเดิมที่โมเสสอยู่นะ หรือว่าครอบครัวของโมเสสอยู่เนี่ย เป็นประเทศที่แห้งแล้งนะคะ พวกเขามีฝนตกแค่ ห้าถึงหก วันต่อปีเท่านั้นเอง หรือ ห้าถึงหก ครั้งต่อปีค่ะ แตกต่างกันมากกับบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อบรรพบุรุษของโมเสสเนี่ยอพยพเข้ามา เขามีคนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบห้า คน หลังจากที่อพยพเข้าไปอยู่ เขาเป็นเครือญาติของโยเซฟนะคะ โยเซฟเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับ เจ็ดสิบห้า คนนี้ค่ะ แต่ว่าเขาอะถูกส่งเข้าไปอยู่ในอียิปต์ก่อน แล้วก็ได้รับราชการกลายเป็นข้าราชการระดับสูงของอียิปต์ เรียกว่าเป็นถึงขนาดรัฐมนตรีถ้าเปรียบเทียบกับตำแหน่งในปัจจุบันนะคะ โยเซฟเนี่ยเป็นรองเฉพาะฟาโรห์เท่านั้นเอง แต่พอเวลาผ่านไปโยเซฟตาย ฟาโรห์องค์นั้นก็ตาย พวกยิวก็มีลูกหลานมากมายจนเต็มแผ่นดินอียิปต์ค่ะ มีฟาโรห์คนใหม่เกิดขึ้น และพวกเขาก็ไม่ได้รู้จักว่าโยเซฟเป็นใคร เคยช่วยเหลือคนอียิปต์หรือคนอื่นๆไว้มากมายขนาดไหน เขารู้แค่ว่าพวกยิวมีมากเกินไป จึงทำให้มีการกำจัดเด็กอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้จากพวกลี้จากคนลี้ภัยค่ะ พวกเขาก็กลายเป็นทาส คนยิวร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ ส่งโมเสสมาให้กับพวกเขา เพื่อที่จะให้โมเสสเนี่ย นำคนยิวอพยพออกจากอียิปต์ไปนมัสการพระเจ้าค่ะ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ คนอียิปต์ก็ไม่ต้องการปล่อยแรงงานของตัวเองไปด้วย พระเจ้าได้ทรงแสดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านภัยพิบัติสิบอย่างนะคะ น้ำกลายเป็นเลือดลูกเห็บตกฝูงกบเต็มเมืองฝูงริ้น มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ จนไปถึงการประหารลูกหัวปีของทั้งคนและสัตว์ นี่อาจจะฟังรุนแรงใช่ไหมคะ พระเจ้าทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจเพื่อให้ทั้งคนอียิปต์และคนยิวรู้ว่ามีพระเจ้า ใช่ค่ะ พระเจ้าต้องการให้มนุษย์บนโลกนี้รู้ว่ามีพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าจริงๆ จนในที่สุดโมเสสก็ได้นำคนยิวล้านกว่าคนอพยพจากอียิปต์เข้าสู่แผ่นดินคานาอัน แผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาว่าจะยกให้กับพวกเขา โมเสสได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่จนกลายเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ บางคนอาจจะเคยดูหนังหรือเคยดูแอนิเมชันที่เป็นเรื่องราวของเขาในปัจจุบันค่ะ มาดูเด็กเล็กๆคนที่สองที่อยากจะพาไปทำความรู้จักกันนะคะ ย้อนกลับไปทำความรู้จักกับโยเซฟ เมื่อสักครู่เนี่ยมีชื่อของบุคคลคนนี้เนี่ยขึ้นมาตอนเล่าเรื่องของโมเสสแล้วใช่ไหมคะ โยเซฟเป็นคนยิวที่อยู่ในอียิปต์และทำงานเป็นข้าราชการระดับสูง หรืออย่างที่บอกค่ะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เขารับเอาครอบครัว เจ็ดสิบห้า คน อพยพเข้าไปอยู่ที่อียิปต์เพื่อหนีภัยแล้งที่ยาวนานถึง เจ็ด ปี แต่ก่อนที่จะเกิดภัยแล้งเนี่ยค่ะ แผ่นดินอุดมสมบูรณ์มากค่ะ โยเซฟเนี่ยก็ได้เก็บรวบรวมเอาข้าว หรือว่าธัญพืชต่างๆที่ปลูกได้ไว้ทั่วทั้งประเทศอียิปต์นะคะ ทำให้อียิปต์เนี่ยมีธัญพืชเพื่อที่จะเลี้ยงคนอียิปต์ในช่วงภัยแล้งได้ แล้วก็มีขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ครอบครัวของโยเซฟซึ่งยังอยู่ที่คานาอันค่ะ ประสบกับภัยแล้งเขาก็เลยตัดสินใจที่จะ อพยพเข้าไปอยู่ในอียิปต์อย่างที่บอกนะคะ แต่ว่า เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นล่ะค่ะ ก่อนที่จะเกิดการอพยพ เจ็ดสิบห้า คนเข้าไปในอียิปต์ มาดู background หรือว่าเบื้องหลังชีวิตของโยเซฟกันสักนิดหนึ่งนะคะ โยเซฟเป็นเด็กชายชาวยิว มีพี่น้อง สิบสอง คน เขาเป็นคนที่ สิบเอ็ด ตอนเป็นเด็ก ตอนที่ยังไม่มีน้องคนที่ สิบสอง โยเซฟเป็นลูกที่พ่อรักมากค่ะ รักมากกว่าพี่น้องคนอื่นๆ จนทำให้พี่ๆเนี่ยโกรธและไม่พอใจ พอลับตาพ่อก็จะมีทุบตีทำร้าย แหม พี่น้องต่อสู้กันในบ้านเนี่ย หรือพี่น้องทะเลาะกันในบ้าน เป็นเรื่องที่พบเห็นกันได้อยู่ทุกบ้านใช่ไหมคะ ตอนที่โยเซฟเป็นวัยรุ่นค่ะ เขาก็ถูกพี่ๆทำร้าย แล้วก็ขายไปเป็นทาสในอียิปต์ ที่อียิปต์เขายังถูกใส่ร้าย ถูกจับขังคุก ถูกขังลืมอยู่ในคุก แต่โยเซฟเชื่อพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดหัวใจ จนในที่สุดพระเจ้าก็ทรงทำให้เขาได้เป็นผู้นำของอียิปต์อย่างที่บอก เขาตุนเสบียงอาหารไว้สู้กับภัยแล้งได้ เมื่อพี่ๆที่เคยทำร้ายเขามาซื้อเสบียง ตอนแรกก็ยากสำหรับโยเซฟที่จะคืนดีกับพี่ๆนะคะ แต่ในที่สุดเขาก็เลือกที่จะยกโทษและคืนดี รับเอาพ่อและครอบครัวทั้งหมด อพยพหนีภัยแล้งมาอยู่ที่อียิปต์ค่ะ เด็กชายคนเล็กๆคนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึง ก็เป็นเด็กชายชาวยิวอีกเหมือนกันนะคะ เขาเกิดมาในยุคที่คนยิวเป็นเมืองขึ้นของโรม ใช่ค่ะ คนยิวเป็นทาสอีกครั้ง และพวกเขาก็หวังว่าพระเจ้าจะส่งคนคนหนึ่งมาช่วยพวกเขา ใครสักคนที่อาจจะเป็นเหมือนโมเสส ใครสักคนที่จะเป็นกษัตริย์นำพวกเขาต่อสู้กับโรม เหมือนกับที่ดาวิดกษัตริย์ในประวัติศาสตร์ของพวกเขาได้นำพวกเขาต่อสู้และขยายประเทศจนเจริญรุ่งเรือง ในขณะที่คนยิวเฝ้ารอด้วยความหวัง อาณาจักรโรมก็หวาดระแวงว่าคนยิวจะมีผู้นำคนใหม่ที่ก่อกบฏตามคำทำนายที่บอกต่อๆกันมาหลายร้อยปี ก็ทำให้เกิดการสั่งฆ่าเด็กเล็กๆอย่างโหดร้ายอีกครั้ง แต่เด็กชายคนที่สามก็รอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือดูแลของพระเจ้า เติบโตขึ้นอย่างดีทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ จากเด็กชายเล็กๆแรกคลอดที่ถูกพันผ้าอ้อมวางไว้ในรางหญ้า มีทูตสวรรค์และคนเลี้ยงแกะมาหามาร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพราะนี่คือผู้ช่วยที่พระเจ้าส่งมา ใช่ค่ะ เด็กเล็กๆคนที่สามก็คือพระเยซู ในขณะที่ผู้นำชาวยิวคาดหวังถึงกษัตริย์องค์ใหม่ที่จะมาเป็นนักรบ พระเยซูกลับเดินเท้าจากที่นี่ไปที่นั่นเพื่อสั่งสอนเพื่อรักษาโรค ไล่ผีให้กับคนที่ถูกผีสิง ช่วยคนตายให้ฟื้นขึ้นจากความตาย พระองค์ต้องการให้คนยิวหันกลับมานมัสการพระเจ้า แทนการกราบไหว้ต้นไม้หรือภูเขา ทรงต้องการให้คนที่หลงลืมพระเจ้าไปแล้ว รู้ว่ามีพระเจ้าค่ะ พระเยซูไม่ได้ขี่ม้าเป็นนักรบ หรือเป็นกษัตริย์อย่างที่ผู้นำยิวคาดหวังนะคะ แต่ก็มีคนจำนวนมากที่ติดตามพระองค์ มีคนนับพันๆคนติดตามพระองค์ไปในทุกๆที่ที่พระองค์ไปเลยละค่ะ และนั่นก็ทำให้ผู้นำชาวยิวไม่พอใจ พยายามที่จะจับผิด พยายามที่จะใส่ร้าย และสุดท้าย ผู้นำชาวยิวก็จับพระองค์ไปทรมาน และตรึงที่กางเขนจนตาย ดูเหมือนว่าเด็กน้อยในรางหญ้าคนนั้น โตมามีทั้งคนรักและคนที่เกลียดชัง สุดท้ายก็ตายอย่างนักโทษคนหนึ่ง เหมือนจะพ่ายแพ้ใช่ไหมคะ แต่ว่านี่คือแผนการของพระเจ้าที่ส่งเด็กคนหนึ่งมา เพื่อตายแทนคนทั้งโลก เพื่อคนที่ปฏิเสธพระองค์ เพื่อคนที่ทำร้ายพระองค์ พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นทางที่จะ นำเรากลับคืนดีกับพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อและไว้วางใจพระองค์ แค่เชื่อความผิดบาปของเราก็ได้รับการลบล้าง และยังได้ประทานชีวิตใหม่ที่จะอยู่เป็นนิรันดร์ให้กับเราด้วย ความตายไม่ใช่จุดจบของชีวิตนะคะ แต่มีชีวิตใหม่รอเราอยู่ค่ะ ชีวิตที่จะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่เราจะมีร่างกายใหม่ที่ไม่ป่วย ไม่เจ็บ และไม่ตาย เป็นร่างกายใหม่แบบที่พระเยซูมี เพราะหลังจากที่พระเยซูทรงถูกตรึงตาย ทรงถูกฝังไว้ถึงสามวันนะคะ พระเยซูก็ทรงฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พระคัมภีร์บันทึกว่าทรงกินอาหาร ทรงเดินทะลุกำแพงได้ และเรายังฉลองวันเกิดให้กับพระเยซูอยู่ทุกปีทุกปีใช่ไหมคะ เมื่อมีพระเยซูในชีวิตของเรา เราอาจจะยังเดินทะลุกำแพงไม่ได้ แต่พระเจ้าจะทรงดูแลและช่วยเหลือเราในการเรียนในการใช้ชีวิตในการทำงานต่างๆต่อไปค่ะ เด็กๆจะโตขึ้นมีหน้าที่การงานแตกต่างกันไป บางคนอาจจะเป็นผู้นำเหมือนโมเสส ที่ได้นำคนยิวออกจากการเป็นทาส นำพวกเขาเข้าสู่แผ่นดินใหม่ บางคนอาจจะได้ดูแลช่วยเหลือคนในครอบครัว หรือคนอีกมากมาย เหมือนที่โยเซฟทำก็ได้นะคะ พระเจ้าทรงสร้างชีวิตของเด็กแต่ละคนมาด้วยความรัก ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเราแต่ละคนค่ะ และสุดท้าย ทรงเรียกให้เรากลับคืนดีกับพระองค์ผ่านความเชื่อในพระเยซู ในวันข้างหน้าไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร อย่าลืมว่ามีพระเจ้าที่รักเราและพร้อมที่จะช่วยเหลือเรายอมตายแทนเรา มีพระเจ้าที่รอเราให้กลับไปใช้ชีวิตในแผ่นดินใหม่ที่ทรงเตรียมไว้ให้ ชีวิตที่มีพระเยซูจึงมีความหวังเสมอค่ะ